สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอน เช้าๆนะคะ ประมาณ 5:30นะคะ ทุกคน มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะแอดจะพยายามทำให้รีบทำนะคะ เพราะว่า ถ้าสายมาแล้วก็ลูกค้าจะเข้าไม่หยุดนะ หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะแอดได้ตัวเด่น 405196 วิ่งรูด 4 กับ 0 จะวินในตารางก็จะมี 9449 4554 9009 1001 5005 4114 2332 5665 นะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 9445 9449 4554 แล้วก็ 5005 นะคะ หรือใครจะจับวินในตารางดูก็ได้นะคะ ลองจับวินดูเด้อจับบางตัวแอดก็ไม่ได้จับมานะคะเผื่อ ใครอยาก จับวินนะคะ จับ2ตัว3ตัวดูก็ได้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนอย่าลืมดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะเดี๋ยวดู ให้นิดนึงก็ได้นะคะเผื่อมีกำลังใจ เดือนนี้แอดน่าจะได้รับนะคะ เพราะว่า ผ่านเกณฑ์100เหรียญพอดีนะคะ100เหรียญเป๊ะพอดีนะคะเกือบไม่รอดนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ดูให้นะคะวันนี้ ก็พอได้ นิดหน่อยนะคะเดือนหน้าสู้ต่อนะคะ ทุกคนอย่าลืมดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะมีรายได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า